เดี๋ยว เขาช็อตอยู่นะ
ตอนนี้คิดอะไรไม่น่าออกแล้ว
พี่ขวัญตอนนี้เครียดกับหมูพี่ขวัญพูดตรง
แค่ไม่ใช่
จะได้ไหมเนี่ย เออ
ระบบรวนก็บอก ไม่ shot feel ก็ดีเท่าไหร่แล้วเออไม่ shot feel ก็ดีเท่าไหร่แล้ว
มีอีกไหม
มีเดี๋ยวเพแป๊บนึงทุกคนคิดหน่อยนี่คิดมุกหน่อยเดี๋ยว
แป๊บนึง
อันนี้เป็นวิธีบูสต์
บูทไงคุยเยอะ
มีมุกมาเล่น
ย้ำกันอีกครั้งนะครับเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะครับทางกองประกวดจะเริ่มไลฟ์สด
อะไรนะมีมุกมาเล่น ทางออกมันไปทางไหนอะคะ
ฮะ
ที่ยังเดินอยู่
ไม่รู้เหมือนกัน
ทางออกมันไปทางไหนอะ
สามารถเข้าประจำที่นั่งได้เลย
ทางนี้ทางนั้นหรือว่าทางนี้
ๆเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้
เขายังไม่ jet lag เขาเขาโอเคเขาได้อยู่
ไม่ติดเลยเออได้ได้ อ่าได้เอาแล้วมาแล้วเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้วเครื่องอะไรพี่ พี่ฟ้าหอมไหมพี่ขวัญ อืมไม่ตอบยังไงดีอะตอบเป็นนางงามหรือตอบเป็นบานบานอืม ว้าวหอมจ้ะ
พี่ฟ้า ขอกำลังใจไปทำงานคืนนี้หน่อย อะไรนะ ขอกำลังใจไปทำงานคืนนี้หน่อย ทำอะไรนะ
ขอกำลังใจในการทำงานหน่อยคืนนี้เข้าเวร
ทำงานหรอกทำงาน
ใช่เดี๋ยวไปเข้าเวรต่อ ทำจริง
เอง
ตอนนี้เขาให้กำลังใจตัวเองก่อน
สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ สู้ไปด้วยกัน
เออ
ล้อมีไว้ให้ลิง
อ่า
ถึงหน้าเราจะเหมือนลิงเธอแต่ว่าเราอยาก
ฮะไม่ไม่เอาเลย ใครพูดใคร
พลังบวกเชิงลบปะ พักผ่อนเยอะๆค่ะ
บอกตัวเอง
บอกใครคะโอ้
ไม่ได้เป็นห่วงแต่ว่าอยากเป็นแฟน
เออ
เป็นแม่ค่ะเป็นแม่เป็นแม่เนาะพี่ฟ้า
ฟ้าหนูจะไปอวดคนที่ตึก มีอะไรไหม
ฟ้า ฟ้าขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
อะไรคะ
ได้เยอะ
ป่วยเหรอต้องถามว่าทำไมใส่แมส
ป่วย ไม่ เป็นโควิด
ฉันว่าเราอยู่
เหรอไม่ได้เป็นไม่ได้
เป็นหนีไม่ไหวละ
ไอ
ป่วย
หลอดลมอะ
เป็นไร
หลอดลม
สดใสจริง
หายแล้วมั้งเนี่ย
อืม
หายไวๆนะ
เล่นมุกเล่นไม่ออกคิดไม่ออกมุกอะไร
นี่ก็เหมือนจะเป็น ตัวร้อนเหมือนกัน ตั้งแต่กลับมา
ขออนุญาตจับเออตัว
กลับมาจากบราซิล
ขออนุญาตจับได้ไหมคะ
เอ อาร์ ค่ะของบริษัท
แต่ว่าระวังติดระวังติดไข้
ไม่เอาอะค่ะกลัวจะติดใจ
ติดได้ไหมจ๊ะ
ไข้ที่ชน
เอ้ย เอ้ย เอาเออเอาเออคิดคิดดิมาคิดมาดิอ่ะ
สัญญารอบน่าจะจดมาให้ศิลปินนะคะ
แม้แต่ตัวร้อนจริงๆอยู่กับเครื่องนาน สามสิบชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ จำหนูได้ไหมหนูทำงานอะไรอ่ะ
พยาบาล เก่งเนาะเราไม่กลัวหรอ
เออก็ก็ไม่กลัวค่ะก็ก็ชินแล้วชินแล้ว
อิงฟ้าเก่งจ้า
ไม่ถึงว่ากลัวโดนไล่ออกเปล่ากลัว
กลัวอะไร
เออเออใช่กลัวโดนเลยออกมากกว่าเพราะว่าแบบ
โดนไล่ออก
เวลาว่างก็ไปหาตลอด
แกฉันนั่งตรงเนี้ย
แล้วเราสามารถแบบตรวจคนได้เลยไหมคะหมายถึงว่าสามารถแบบ
อะไรนะคะ
เป็นผู้
เป็นพยาบาล
เป็นผู้ช่วย
เป็นพยาบาลเป็นพยาบาลดมยาตรงหัวเตียงอะค่ะ
พยาบาล
งั้นตรวจให้หน่อยได้ไหม
เอ้ย
ไม่ได้รู้สึก มีไข้นะแต่แค่รู้สึกไม่มีไข้เฉยๆ
โอ้โห
เอ้ยได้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 
แต่เขาดมยานะ
ได้ได้ ได้
ไปเลย
อ่าประชาสัมพันธ์ถึง
มันขยับหน่อยได้ไหมอ่ะ
แขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ
กูจะ ไปไปเอาพายมา
คุณพี่ไปถอดหัวนะคะ
ตอนนี้ทางทีมกองประกวดนะครับกำลังรอแขกรับเชิญอีกสองท่านนะครับ
กูเล่นไม่ถูกแล้วไม่มีอะไรจะเล่นละ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
อืมกูไม่มีอะไรเล่นแล้วเนี่ยดูดิทุกคนมุกเยอะนะ
พี่พี่ฟ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวหนูให้พ่อเซ็นยกสวนทุเรียนให้เลยก็ได้
พี่ปาบอกจะเป็นอีโมย
เงาะที่อร่อยมากเลยเงาะกับมังคุดอะ
ใช่ใช่
ที่สวนเลยอะ
ที่สวน
เย็นซันปอกกินฉ่ำ